โอ้ยตื่นมาแต่เช้าเลยครับทุกคนครับเบิ่งแน่ ตื่นมาแต่เช้าเบิ่งแน่
ใส่เพิร์สยังไม่เสร็จเลยดูดิ
เด้อ
เพิ่งใส่เพิร์สใส่กางเกง
ตื่นมาก็ บิ๊กบึ้มโลด นะ ทำมาเป็นมอง บ่สนใจนะบ่หันยังสนคุยกันเลย นะ
แข็งค่ะ
อุ๋งอิ๋งหน่อยนะ
แข็งมากเลย
เบิ่งแน่ โอ้ย
เราจะไปแล้วลูกเอ้ยชมพูเลยแต่ก่อนที่ว่าตอนท้องว่านี่เนาะจากผู้หญิงผู้ชายหมอบอก
โอ้ย
ว่านี่ พอท้องมาซื้อเสื้อสีชมพู <laughs> ยังกับสีชมพูให้หมด พอคลอดออกมา แต่หมอไม่มั่นใจไม่แน่ผู้หญิงว่าสัน หมอบอกก็เลยซื้อแบบกลางๆมีสีฟ้าสีอะไรต่างๆนานา แล้วพอคลอดออกมาอ้าวน้องผู้หญิงก็ต้องซื้อสีชมพูสิคะให้ อะไรก็จะชมพูชมพูหมดเลยค่ะ
แล้วทำเนี่ยไปหยังคือต้องตั้งชื่ออุ๋งอิ๋งบัดนี้
ทำไมต้องตั้งชื่ออุ๋งอิ๋งก็คุณพ่อชอบไงคะชอบน้องอุ๋งอิ๋งไงคะแล้วมันเข้ากับชื่อแม่เพราะว่าออ่างเหมือนกันอุ๋ยแล้วมันไม่จัตวาเหมือนกันด้วยอุ๋งอิ๋งอย่างเงี้ยแม่ชื่ออุ๋ยอย่างเงี้ยมันคล้องจองกันก็เลยชื่อตั้งค่ะ แล้วทุกคนในบ้านก็พี่เอิญ พี่อายแล้วน้องอุ๋งอิ๋งค่ะสามสาวสามใบเถาเผาค่ะ ก็เลยตั้งให้คุณหมอ
ไม่อยู่แล้วไม่ได้แล้ว
ตอนคลอดถามว่า
จะยืนไว้อย่างเดียวโลด
ตอนคลอด ออกมาน้องชื่ออะไรคะ จำได้แค่อ่ะ ตั้งว่าน้องอุ๋งอิ๋งค่ะพยาบาลถามว่าตั้งไปก่อนค่ะคุณแม่ชื่ออะไรก็ได้ ก็เลยตั้งชื่อว่าน้องอุ๋งอิ๋งก็น้องอุ๋งอิ๋งมาเลยค่ะตอนนั้น
นะอุ๋งอิ๋งนะอันนี้ยิ้มแต่เช้า
ค่ะแต่ชื่อเล่นน้องอุ๋งอิ๋งค่ะ
อุ๋งอิ๋งนะอุ๋งอิ๋งนะ
ชื่อจริงน้องทัศพรค่ะ ทัศพรแปลว่าผู้มี ความรู้ประเสริฐ แล้วก็ รักครอบครัวพี่น้องอย่างเงี้ยค่ะ
ด้วย
โอ้ความหมายดี <laughs> ความหมายดีมากค่ะ
แล้วคุณทัศพรเหรอคะ
ค่ะจ้าก่อนจ้าก่อน
แล้วคุณทัศพรเหรอคะ
จ้าให้แม่ก่อนค่ะเพิ่งเปลี่ยนเพิร์สจะมาปุ๊ปุ๊ยังไงคะลูกขา
สวัสดีครับคุณทัศพรเหรอคะ ฮะ จะคุยกับคุณลุงคุณป้าเหรอเอาคุยอ่ะว่าไง
นี้ แม่ไม่ได้นอนเลยค่ะ
ตื่นมาตั้งแต่เช้า
เช้ามากเลยค่ะทุกคน
ฮะตีห้าตื่นมาทำไมตีห้า
ตี 3มากินหม่ำตี 4ก็เล่นหน่อยเอาพอนอนสักพักหนึ่งตื่นมาแล้วค่ะ
ฮะ ตื่นมาทำอะไรตีห้าคุณทัศพร ฮะ คุณอุ๋งอิ๋งฮะ
อะไรค่ะดีคะลูกขา
ฮะ
กินนม
ทำไมอุ๋งอิ๋ง
ที่นอนเขาก็จะอยู่ตรงนี้ คุณแม่ก็นอนข้างๆ แล้วคือว่าถ้าเขาหิวทีไรเขาก็จะดุดตัวลงไปเนาะไปหาแม่เลย ไปกินหม่ำเลยค่ะ มับมับเลยค่ะ โอ้แก่นมากเลยค่ะ ทุกคนแข็งแรงค่ะ ร่างกายแข็งแรงมากเลยค่ะ น้องอุ๋งอิ๋งไม่อยู่เฉยค่ะ อุ๋งอิ๋งจะไม่ใช่คนอยู่เฉยค่ะ แก่นค่ะ
เออ
หนูแก่นนะคะ
ท้ายคลิปอ่ะ
จ้าจ้าก่อน จ้าก่อน แม่สอนว่ายังไง สวัสดีจ้าก่อนค่ะลูกค่ะ จ้าก่อน จ้าให้แม่ชื่นใจก่อนจ้า สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ จ้าจ้า
ขอภาพนิ่งหน่อย เมื่อกี้เนี่ย
จ้า เดี๋ยวนะ อุ๋งอุ๋งอุ๋งคะ จ้าจ้า จ้าค่ะทุกคนค่ะ จ้าจ้า จ้าให้แม่ชื่นใจหน่อยค่ะ จ้าจ้า จ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า
ครับ ท้ายคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามกดแชร์
ให้อมสิคะลูก
กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ